ตอนนี้วัดก็มาฟื้นว่าชื่อเดิมเนี่ยมันชื่อวิหารพระพุทธนะ เห็นไหมคะ สไตล์ลำปางไม่ใช่ช่อฟ้าแบบไม่ตั้งไม่ไหลแบบ เหมือนทางอันนี้เริ่มเห็นชัดแล้วเนาะ แต่สวยอ่ะคือมันคมอ่ะคม มีความชัดเจน แล้วก็ ยุคครูบาศรีวิชัยมาเนี่ยนะคะ ครูบามาทำอะไรบ้าง ครูบาเจ้าศรีวิชัยได้รับนิมนต์ จาก ชุมชนพื้นถิ่นตรงนี้แหละนะคะไม่สามารถ บอกชื่ออะไรที่ชัดเจนได้ มีพายุพัดทำให้ เจดีย์ แผ่นทองจังโกะค่ะ หายไป40แผ่น ครูบาเจ้าศรีวิชัยต้องควักงบ ก็หลายรูเปียอยู่ ซื้อแผ่นทองจังโกแล้วก็ปีนขึ้นไปบุ แผ่นแรกนี่คือปีนขึ้นไปบุด้วยตัวเองเลยนะ แล้วหลังจากนั้นพวกศิษยานุศิษย์แน่นอนถ้าหากใครตามตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่อาจารย์เพ็ญพูดถึง มือซ้ายมือขวาครูบาศรีวิชัยรุ่นเดอะรุ่นใหญ่ คืออภิวงศ์ษา ที่เราไปวัดบ้านเอื้อมกัน และอีกคนหนึ่งคือคนนี้ขามมากครูบานันตาทุ่งม่านเหนือ ครูบานันตาที่ว่าครูบาเจ้าศรีวิชัยไปถูกต้องอธิกรณ์วัดเบญ ท่านนี้ไม่กินไม่นอนเลยนั่งสวดเหมือนกับชยันโตพาหุง ตลอด8 เดือนเต็ม ส่งกระแสจิตไปวัดเบญให้ครูบาคลาดแคล้วเพราะฉะนั้นครูบานันตาวัดทุ่งม่านใต้นะคะท่านดูแลทุ่งม่านเหนือทุ่งม่านใต้เนี่ยนะ ครูบานันตาเนี่ย จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเอาเป็นเอาตาย เป็นหนึ่งใน คนที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยยอมใส่ประคำ ประคำนี้จะต้องทำจากครูบานันตาที่เขาเรียกว่ากะลามะพร้าวตาเดียว มันหายากจะตายกะลามะพร้าวเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมี3ตา ใช่ไหมคะแต่ถ้ากะลามะพร้าวลูกไหนมีตาเดียวมันจะแก่นโต แล้วควักไอ้ตาตัวนั้นออกมาแล้วต้องให้ได้108ใบ กะลามะพร้าวตาเดียวต้องเอาไอ้หัวจุกตรงนั้นนะคะ ออกมา และครูบานันตาทำได้ถวายครูบาเจ้าศรีวิชัยเนี่ย 3-4 เส้น แล้วท่านก็นั่งปลุกเสกคือจริงๆแล้วเราไม่อยากจะแบบ พูดเป็นเชิงไสยศาสตร์พูดเป็นเชิงสายมูแต่ชีวิตครูบาเนี่ยอยู่ท่ามกลางความเสี่ยงพยันตรายการเดินธุดงค์กลางดึก เพื่อที่จะ ไปช่วยวัดนี้ฟื้นฟูวัดวิหารร้าง ไม่สามารถเดินทางตอนกลางวันได้เขา จับจ้องว่าก่อการกระด้างกระเดื่องมีคนตามเยอะ ต้องแอบเดินบนสันเขาไหล่เขามืดๆต้องเจองูเจอเงี้ยวเจอเสือ การเฉพาะการสร้างทางขึ้นดอยสุเทพเองก็ไม่มีความปลอดภัยในชีวิต เพราะฉะนั้นศิษยานุศิษย์จึงมีทั้งสายบู๊และสายบุญเราต้องทำความเข้าใจแบบนี้ ตัวครูบาไม่ได้มีเจตนาจะอยากจะมาขามอยากจะมาศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเราเข้ามาเนี่ยเราก็จะสัมผัสว่า วิหารหลังเนี้ยไม่ใช่ศิลปะยุครัตนโกสินทร์ยุคครูบาเจ้าศรีวิชัยอย่างแน่นอน เราสืบได้ว่าเอ๊ะถ้าเก่าสุดนี่สัก400 ปี500 ปีได้อยู่ไหม แต่เนื่องจากการบูรณะปฏิสังขรณ์สืบเนื่องนึกออกไหมคะ อ่ะ ร่องรอยที่เราจะสัมผัสจับต้องได้ก็คือก่อนครูบาน่าจะอยู่สักบูรณะครั้งใหญ่ยุคพม่ามาปกครอง แต่องค์พระเจดีย์ ยังไงก็มีเรื่องราวตำนานร่วมรุ่นกับพระธาตุลำปางหลวงนึกออกไหมคะ การมาทำเจดีย์ให้ครบสี่ทิศเหมือนกับทวีปทั้งสี่ มันเป็นคอนเซ็ปต์ยุคติโลกราช ที่ต้องการ มีความเชื่อเรื่องเขาพระสุเมรุมีทวีปทั้งสี่ ยุคพระนางจามเทวีแนวคิดเรื่องสี่มุมเมืองมีแล้วก็จริง แต่หลักฐานมันก็กระท่อนกระแท่นเต็มทีเพราะมัน1,300 ปี นะคะ เรื่องราวของทางวัดเอกสารที่แจกก็จะพูดถึงว่า มีพระประธานองค์